ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากเจ้าของไม้เก่าโบราณเนาะแวะมาชมสวนนะคะ และที่สำคัญเขามาแวะซื้อเบบีที่ฝ้ายเตรียมจะขายวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ไปด้วยค่ะ นั่นก็คือน้องนารายณ์เรืองภพนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เจ้าของไม้โบราณมาซื้อไม้กับฝ้ายด้วยนะคะ นี่นารายณ์เรืองภพค่ะเบบีแบบนี้นะคะสองใบค่ะ ปกติถ้าฝ้ายขายออนไลน์ออนไลน์จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบอันนี้เขามารับเองก็เลย เขามาแบ่งไปหนึ่งต้นฝ้ายก็เลยลดให้เหลือสองร้อยค่ะ เขาก็คือคุณ
สวัสดีครับ
เอกฤทธิ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังทำ YouTube อยู่ใช่ไหมคะ เริ่มทำ YouTube ชื่อช่องอะไรคะ
ช่องบอนสีราชินีไม้ใบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
โอเค เดี๋ยวฝ้าย เดี๋ยวฝ้ายใส่ลิงก์ของช่องของคุณเอกฤทธิ์ไว้ไว้ในคอมเมนต์นะคะ กับใต้วิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยลงคลิปที่เป็นประโยชน์กับการปลูกบอนสีสำหรับมือใหม่ หรือคนที่กำลังต้องการจะศึกษาความรู้เกี่ยวกับบอนสีนะคะ เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการปลูกให้หัวใหญ่เนาะปลูกบอนสีให้หัวใหญ่ถูกต้องไหมคะ แล้วก็
การผสมเกสร
การผสมเกสรอีกมากมายเลยค่ะ แล้วก็เขามีบอนสีเยอะเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นนางรักโสดนางวิชุดาเลยค่ะ
แล้วก็เรือราหุ่นครับ
นพเก้าเยอะแยะเลยค่ะ
เยอะแยะเลย
ใครอยากได้อะไรก็ไปตามช่อง YouTube เขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อะไรนะ นารายณ์เรืองภพที่คุณเอกฤทธิ์ซื้อไปในราคาสองร้อยบาทค่ะ
เดี๋ยว
ปกติสองร้อยห้าสิบลดให้เดี๋ยวรบกวนไป
โอเคครับ เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้รอแม่ดูแม่พันธุ์ของนารายณ์เรืองภพนะคะ นี่ค่ะที่ท่านผู้ชมรอคอยอยู่นะคะ อดใจรอสักครู่นะคะ ไม่สักครู่เนาะก็ประมาณเกือบอาทิตย์นะคะฝ้ายจะเปิดขายผ่านทางหน้าเพจ Facebook ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ ก็คือจะโพสต์ขายถ้าลูกค้า F เนี่ยก็คือ F ใต้ ใต้ใต้รูปภาพเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายให้ดูค่ะว่าต้นสองร้อยอ่ะต้นละสองร้อยที่ฝ้ายขายมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือลูกที่ออกมา <laughs> ทุกคนอย่าตกใจนะคะ อันนี้คือต้นแม่นารายณ์เรืองภพนะคะ เดี๋ยวอย่าตกใจต้นที่ฝ้ายขายไปสองร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับ
ฝ้ายขายไปสองร้อยบาทค่ะ ทุกคนว่ามันโอเคไหมคะ นารายณ์เรืองภพสองร้อยบาทค่ะ ไซส์นี้ก็คือที่ฝ้ายเตรียมขายหน้าเพจลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ คือไม่รู้ว่าฝ้ายขายแพงไปหรือเปล่า หรือว่ายังไงทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะฝ้ายจะได้เอาไปปรับปรุงสำหรับการเอาไปขายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเอกฤทธิ์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube เขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มทำนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยเนาะ ชื่อช่องอะไรนะคะ
ครับ ช่องบอนสีราชินีไม้ใบนะครับ
เดี๋ยวฝ้ายจะลง ลงลิงก์ YouTube ช่องของคุณเอกฤทธิ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ กับใต้วิดีโอนี้ วันนี้เราส่งคนลาไปก่อน กับต้นอะไรเรื่องพบราคาสองร้อยบาทค่ะ ไซส์นี้มันโอเคไหมคะ ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบกันไปกับภาพสวยๆของนารายณ์เรืองภพนะคะ ว้าว